มันไม่ได้
หมวกมันหมวกมันจะสวยหน่อยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยดูภาพเต็มๆสวยแล้วตรงนี้ใครบอกไม่สวยวะ
ไอ้เหี้ยแม่งฝรั่งเศส
คนฝรั่งเศส
โอ้เอ้
นี่ฉันเสร็จแล้ว
ย
มาได้เวลาได้เวลา render ภาพสวย
ไอ้เหี้ยเอ้
ๆ
ยเหี้ยตัวไม่งเหมือนปรสิตแล้ว
<laughs> เฮ้ยมันไม่พอมันมันควรมีแขนด้วยวะ
แม่งจะทำเขียนอีก
ต้องมีแขนด้วยไอ้เหี้ยจะได้ดูเท่
น้องน้องพี่พี่พี่ท้าเลยน้องเอาลงระวังให้ได้
มันได้ที่ไหนแล้วเนาะ
ไอ้เหี้ยตัวเขาเอง
มึงดูแค่หน้าจ้างทำโมเดลได้เลย
เออผมพูดจริงนะ
กินไม่แพง
ผมพูดจริงนะ เออ
อะไร
ใช่จ้างได้จริงจ้างได้จริง <laughs> ไม่โม้จ้างได้จริงอ่ะ แต่คือมึงซื้อไปทำเหี้ยอะไรนะอ่าอ่า
<laughs> ใครซื้อไปทำเชี่ย ซื้อไปทำเชี่ยอะไรก่อนกูถามจริง
อ่า
<laughs>
น้อง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ตัวไม่ค่อยเหี้ยเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไม่ใจเย็นใจเย็นโมเดลตีนเราเดี๋ยวเราปรับไม่ต้องห่วง
อ่าอ่า
รู้ว่าน่าเกลียดแต่รอหน่อยโมเดลจะดีในไม่ช้า
เอง เฮ้ย
ใช่ครับไม่มีปั่นโมเดลราคาถูกสวยรับรองใช้ได้ ไม่มีผิดหวัง พอผิด
แม่เด็ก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 กู
พอผิดหวังพอผิดหวังตั้งแต่ได้ยินชื่อแล้ว
เด็กเด็กกูตั้งชื่อคลิปเลยผมผมจ้าง modeler จากนะผมผมจ้าง modeler จากจากตลาดมืด